ชามาได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะครูขออนุญาตยกแบบนี้ อันนี้คือในปริมาณน้ำที่เท่ากันนะคะครูจะให้พวกเราดูความต่างนี่สินค้าประเภทเดียวกันชาเหมือนกันเป็นชานพเก้าอันเดียวกันครูจะมาให้คุณดูความต่างเพื่อที่คุณจะได้เกิดไอเดียคุณดูนะคะแก้วนี้มันไม่มีฝาปิดนั่นแสดงว่าความร้อนระเหยไวนั่นแสดงว่าความร้อนนะคะสมมุติว่าความร้อน100 องศาพอเทใส่แก้วไม่เกิน2 นาทีความร้อนลดลงไวมากเพราะไม่มีฝาปิดนั่นแสดงว่าสมุนไพรอย่างเช่นพวกเขาเรียกว่าอะไรนะเก๊กฮวยไม่ใช่สิมะตูมนะมะตูมที่แบบว่ามันแข็งๆอะค่ะ มันยังไม่ทันละลายเลยความร้อนมันหายมันทำให้เก๊กฮวยอะไม่ใช่มันทำให้มะตูมอะยังไม่ละลายออกมาเต็มที่แทนที่มะตูมจะละลายได้ประมาณ 100% มะตูมยังละลายได้แค่ 30% พอ 30% ปุ๊บน้ำอุ่นแล้วน้ำไม่ร้อนมันทำให้ มะตูมอะค่ะ ยังไม่ออกมาหมด 100% เห็นไหมมันจึงจำเป็นต้องชง2แก้วนะคะ2แก้วเพราะแก้วที่2สมุนไพรหนักมันจะได้ออกนะมันจึงได้2แก้วแบบนี้นะคะ แต่2แก้วแบบนี้ก็จะได้แบบไม่ค่อยข้นแบบนี้เพราะว่าน้ำความร้อนมันระเหยทีนี้เรามาดูนะคะเราใส่น้ำพร้อมกันทีนี้เรามาดูตัวนี้เดี๋ยวคุณปิดดีๆ เรามาดูกันนะคะคุณเห็นอะไรไหม น้ำที่เท่ากัน ปริมาณที่เท่ากัน มาดูสีนะคะ สีแตกต่างกันนะคะสีแตกต่างกันมาก ตัวนี้จะเป็นสีจางๆตัวนี้จะเป็นสีแดงแป๊ดเลยนะคะเนี่ยแค่ดูสีน้ำก็รู้แล้วนะคะว่ามันไม่เห็นเนาะ สีจะจางตัวนี้สีแป๊ดแล้วยังร้อนจัดอยู่เลยนะคะนี่ครูถือแบบนี้ครูยังร้อนเลยนะคะคุณเห็นอะไรไหมสีจะจัดมากเพราะอะไรอ่ะครูมาอธิบายอันนี้เมื่อกี้อธิบายแก้วไปแล้วเพราะว่าอันนี้ค่ะ มันเป็นขวด ที่เก็บความร้อน ฝาทุกอย่างปิดสนิทกันไม่ให้ความร้อนออกไวเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะอุณหภูมิความร้อนยังจัดมากซึ่งเป็นแก้วกินได้แล้วแต่ตัวนี้ยังกินไม่ได้เพราะร้อนจัดมาก พอมันร้อนจัดอะค่ะ อีตัว มะตูมอะค่ะ มันถูกแช่ในน้ำที่ร้อนจัดขนาดนี้ค่ะยังไงมันก็ออกเกือบเต็ม 100% อยู่แล้วถูกไหมคะ นั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงการที่เราชงชาแบบนี้มันเป็นการชงที่ถูกต้อง มันเป็นการชงที่ได้ สรรพคุณที่เต็มร้อย เพราะว่ามันออกมาครบทุกตัวเลย9ชนิดมันออกมาครบทุกตัวเนี่ยค่ะ เนี่ยมันออกมาครบทุกตัวแต่ไอตัวแก้วมันอาจจะออกมาแค่7ตัวอีก2ตัวมันอาจจะกำลังจะออกอะแต่น้ำมันหายร้อนซะก่อนไง มันก็เลยออกไม่หมด ซึ่งการกินนะคะกินด้วยตัวที่มีฝาปิดจะได้สรรพคุณเยอะกว่าแน่นอน 100% พอหลังจากที่เรากินหมดแก้วแล้วเราสามารถเติมน้ำร้อนได้เท่าเดิมอีกแล้วคุณลองไปดูนะสีก็ยังต่างกับแก้วเหมือนกับยังจะเข้มอยู่อะค่ะ มันเป็นแบบนี้ นี่จึงเป็นที่มาถึงความต่างทำไมคนนึงกินได้ผลอีกคนนึงกินไม่ได้ผล หรือทำไมคนนึงกินไปแค่ซองเดียวถึงแบบเฮ้ยเห็นผลนู่นนี่นั่นเยอะจังแต่อีกคนนึงล่อเป็นเหยือกแต่ก็ยังไม่ได้เท่ากับคนที่กินเป็นขวดปิดฝาเพราะเหยือกมันไม่มีฝาปิด มันระเหยออกถึงคุณจะกินมากแค่ไหนมันไม่ได้ออกทั้งหมด คุณเห็นความต่างที่คุณเห็นความต่างของสินค้าแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะนี่แหละจึงเป็นที่มาให้ครูค่ะเมื่อก่อนใครที่ตามครูมาเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วครูจะมีขวดด้วยเพราะว่าครูอยากให้ทุกคนนะคะได้ชงผ่านขวดเนาะตอนนั้นน่ะแล้วขวดก็หมดไปเพราะว่าครูสั่งมาจากจีนนะคะรอบนี้ครูสั่งมาแจกนะคะครูสั่งมาออกรายการทีวีนะที่คุณเห็นวางเรียงตับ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 อยู่เนี่ยค่ะ คือนพเก้าไปออกรายการทีวีเนาะ